แวมไพร์ที่รัก อมิตา สาวสวยผู้งดงามประดุจดั่งดอกไม้ล้ำค่า เป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของท่านลอร์ดเรเดน คิงอัสโลราชาแห่งเมืองริทอดผู้ปกครองดินแดนแห่งนี้ ได้มาเยือนยังปราสาทของท่านลอร์ดเรเดน ท่านลอร์ดได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับคิงอัสโลอย่างสมเกียรติ คิงอัสโลได้พบกับอมิตาในงานเลี้ยงค่ำคืนนั้น เขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น คิงอัสโลมองหญิงสาวอย่างไม่วางตา จนเธอเริ่มรู้สึกอึดอัดใจและไม่กล้าที่จะสบสายตา รุ่งเช้าในระหว่างมื้ออาหาร คิงอัสโลได้กล่าวกับท่านลอร์ดเรเดนว่า หากข้าจะขอบุตรสาวของท่าน ไปเป็นราชินีของข้า ท่านจะว่าอย่างไร ท่านลอร์ดเรเดนมีสีหน้าตกใจอยู่ชั่วขณะหนึ่ง ก่อนที่ท่านลอร์ดจะหันไปมองยังบุตรสาวของตน สีหน้าของอมิตานั้นไม่สู้ดีนัก หากดูจากสายตาของเธอแล้ว ผู้เป็นพ่อย่อมรู้ดีว่าบุตรสาวของตนนั้นมิได้ยินยอมพร้อมใจ แต่เขาจะกล้าขัดความต้องการ ของพระราชาแห่งดินแดนนี้ได้อย่างไร ท่านหลอดครุ่นคิดอย่างหนัก ว่าอย่างไรท่านหลอด นายพลตินโนนายทหารใหญ่มือขวาของคิงอัสโล พูดเสียงเข้มพร้อมกับทำท่าจับไปที่ดาบ เหมือนพร้อมจะควักดาบออกมาจากฝักได้ทุกเมื่อ ใจเย็นๆท่านนายพล คิงอัสโลกล่าวห้ามปราม และมองไปที่นายพลด้วยหางตา คิงอัสโลนั้นใจเย็นมาก เพราะเขารู้ว่ายังไงลอร์ดเรเดนก็ไม่มีทางเลือกอื่น และต้องยอมยกบุตรสาวเพียงคนเดียวให้กับเขาเท่านั้น คิงอัสโลนั่งจิบชารอ พร้อมกับยิ้มที่มุมปาก ข้ายินดีที่จะยกบุตรสาวของข้าให้กับท่านคิงอัสโล ลอร์ดเรเดนจำต้องพูดเช่นนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สีหน้าและแววตาของท่านหลอดนั้นเต็มไปด้วยความกังวลใจ ท่านหลอดเหลือบมองไปที่บุตรสาว อมิตานั้นหน้าซีดเผือกและน้ำตาคลอเบ้าอย่างน่าสงสาร คิงอัสโลได้พาอมิตามาอย่างราชวัง พระราชวังนั้นช่างใหญ่โตและงดงามยิ่งนัก แต่ทำไมเธอจึงสัมผัสได้ถึงความน่าสะพรึงกลัว อมิตาขนลุกขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ นั่งลงตรงนี้ก่อนนะน้องหญิง คิงอัตโลพูดกับอมิตาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน และประคองให้เธอนั่งลงที่โซฟาทองคำประดับด้วยเพชรสุดหรูหรา และตัวเขาเองก็นั่งลงข้างๆกับเธอ หญิงรับใช้คนหนึ่ง ถือถาดใส่เครื่องดื่มและขนมที่ตกแต่งอย่างงดงามเข้ามา หญิงรับใช้วางแก้วเครื่องดื่มต่อหน้าคิงอัสโล มือของเธอสั่นเทาเล็กน้อย หญิงรับใช้หยิบแก้วเครื่องดื่มอีกใบขึ้นมา และพยายามจะนำไปวางให้กับอมิตา แต่เพราะมือที่สั่นเทาของหล่อน ทำให้แก้วใบนั้นตกลงสู่พื้นพรม และน้ำกระเด็นไปโดนขาของอมิตานิดหน่อย วาย อมิตาอุทานอย่างตกใจเล็กน้อย หญิงรับใช้ตัวสั่นเทา เธอรีบหมอบกราบลงไปกับพื้น และพูดขอโทษซ้ำไปซ้ำมา อย่างหวาดกลัวมาก ไม่เป็นไร อมิตาที่กำลังจะพูดแต่ยังไม่ทันจะได้จบประโยคดี ทันใดนั้นเอง คิงอัตโลก็จิกผมของหญิงรับใช้ขึ้นมา และตบไปที่ใบหน้าของเธออย่างแรง จนหญิงรับใช้ล้มคว่ำลงไปต่อหน้าต่อตา เลือดกลบปากของเธออย่างน่าเวทนา อีนางโง่ กล้าดียังไงมาทำน้ำหกใส่ว่าที่ราชินีของข้า คิงอัตโลพูดพร้อมกับทำท่าจะเข้าไปทำร้ายหญิงรับใช้อีกครั้ง แต่อมิตารีบเข้าไปขวางไว้ และพูดว่า ข้าไม่เป็นไรค่ะท่านคิงอัสโล อย่าไปถือสานางเลยนางคงไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะ อมิตาทำสีหน้าวิงวอนเขา ก็ได้ พี่ถือว่าน้องหญิงขอแล้วกัน คิงอัตโลพูดพร้อมกับลดมือลง หญิงรับใช้ยังหมอบอยู่ที่พื้นอย่างหวาดกลัว ข้าไม่ได้มีสาวใช้ติดตามมาด้วยเลย ข้าขอนางไปเป็นคนของข้าได้หรือไม่คะ อมิตาพูดพร้อมกับผายมือไปที่หญิงรับใช้ คิงอัสโลมองหน้าของอมิตา และยิ้มหวาน แต่ช่างดูน่าขนลุกยิ่งนักในสายตาเธอ เอาสิน้องหญิงอยากได้อะไรหรืออยากจะทำอะไร พี่ตามใจน้องหญิงทุกอย่าง คิงอัตโลพูด ขอบคุณค่ะ อมิตาพูดขอบคุณ และกล่าวเพิ่มเติมว่า ข้ารู้สึกเหนื่อยล้าเพราะเดินทางมาไกล ขอข้าไปพักผ่อนสักหน่อยได้ไหมคะ คิงอัสโลพยักหน้า ได้สิน้องหญิงไปพักผ่อนที่ห้องนะ เดี๋ยวพี่จะพาไป เขาพูดและทำท่าจะเดินนำทาง แต่อมิตารีบห้ามไว้ ไม่เป็นไรค่ะท่านก็ควรไปพักผ่อนเช่นกันนะคะ เดินทางมาไกลมากท่านคงจะเหนื่อยล้าน่าดู ให้หญิงรับใช้นางนี้พาข้าไปจะดีกว่า อมิตาพูดและมองไปที่หญิงรับใช้ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ คิงอัตโลพูดกับอมิตา ก่อนที่เขาจะหันไปสั่งหญิงรับใช้ว่า พาท่านหญิงขึ้นไปที่ห้องและดูแลท่านหญิงอย่างดี เข้าใจไหม คิงอัตโลพูดเสียงดังใส่หญิงรับใช้ เข้าใจค่ะ หญิงรับใช้รีบขานรับ และคลานเข่าเข้าไปใกล้อมิตาอย่างหวังพึ่งพิง อมิตาจับมือเธอยืนขึ้นมา ไม่ต้องกลัวนะ อมิตากระซิบเบาๆที่หูของสาวใช้ ก่อนที่เธอจะถอยห่างออกมา และพูดเสียงดังพอที่จะให้คิงอัสโลที่ยืนมองอยู่ได้ยินว่า พาข้าไปที่ห้องที หญิงรับใช้จึงรีบเดินนำทางให้กับอมิตา คิงอัสโลมองตามหญิงที่เขาปรารถนาไปจนลับสายตา อมิตาอยู่ในห้องพักกับหญิงรับใช้ เจ็บมากไหม อมิตาเอ่ยถาม ข้าไม่เป็นไรแล้วค่ะ ขอบคุณท่านหญิงมากที่ช่วยเหลือข้าไว้นะคะ หญิงรับใช้พูดพร้อมกับทรุดตัวลงไปหมายจะกราบแทบเท้าของท่านหญิง อมิตารีบดึงตัวของหญิงรับใช้ขึ้นมา และพูดว่า ไม่เป็นไร ว่าแต่คิงอัตโลเขามักจะใช้ความรุนแรงแบบนั้นอยู่เสมอหรอ อมิตาถามอย่างสงสัย หญิงรับใช้มองซ้ายมองขวา แล้วรีบเดินไปปิดประตู ก่อนที่จะพูดเสียงเบาๆแบบให้ได้ยินกันแค่สองคนว่า ท่านคิงอัสโลนั้นชอบด่าทอและทำร้ายพวกบ่าวไพร่อยู่เป็นประจำ หญิงรับใช้คนหนึ่งที่เป็นเพื่อนร่วมห้องกับข้า ถูกเรียกไปรับใช้คิงอัตโลในยามค่ำคืน และนางได้กลับออกมาในสภาพยับเยิน จากการถูกทำร้าย นางได้เล่าให้ข้าฟังว่า ท่านคิงมีรสนิยมใช้ความรุนแรง และมีเซ็กส์อย่างป่าเถื่อน ทั้งตบตีใช้แส้เคี่ยน ใช้มีดกรีดที่แขนขาและหลังของสตรี ให้พอมีเลือดซิบๆนั่นยิ่งจะกระตุ้นให้ท่านคิงอัตโลมีความสุขยิ่งนัก หญิงรับใช้เล่าอย่างหวาดกลัว อมิตาได้ยินแบบนั้นก็ขนลุกขนชัน ทำไมน่ากลัวเช่นนี้ อมิตาพึมพำ ท่านหญิงต้องระมัดระวังตัวนะคะ หญิงรับใช้พูดกับนายสาวอย่างห่วงใย อมิตามีสีหน้ากังวลใจอย่างมาก อมิตานั่งอยู่บนเตียงนอน โดยมีหญิงรับใช้นั่งอยู่ที่พื้นใกล้ๆกับเธอ ทันใดนั้นเอง คิงอัตโลก็ได้เปิดประตูเข้ามา ออกไปนางโง่ คิงอัตโลตะโกนและหญิงรับใช้ สาวใช้รีบคลานหนีออกไปอย่างลนลาน อมิตาตกใจกลัวแต่ก็พยายามตั้งสติ และถามไปว่า ท่านคิงอัสโลมีอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมถึงมาที่ห้องข้าในยามวิกาลเช่นนี้ คิงอัตโลยังไม่ตอบอะไร แต่กลับเข้าไปประชิดตัวของหญิงสาว และจับมือเธอขึ้นมาจูบ พี่คิดถึงน้องหญิงอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก จนแทบจะอดใจไม่ไหวแล้ว คิงอัตโลพูด และพยายามจะจูบอมิตา หญิงสาวยกมือขึ้นกั้นริมฝีปากไว้ คิงอัสโลมองหน้าเธออย่างเริ่มไม่พอใจ น้องหญิงรังเกียจพี่หรอ เขาเอ่ยถามแบบหงุดหงิด ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ข้าแค่ยังไม่พร้อม ขอเวลาให้ข้าอีกหน่อยเถอะนะ อามิตาตอบกลับแบบแบ่งรับแบ่งสู้ เพราะเธอก็เริ่มหวาดกลัวว่าเขาจะเข้ามาทำร้าย ไม่เป็นไรนะน้องหญิง พี่จะรอจนกว่าที่น้องจะพร้อม คิงอัตโลพูด แต่สายตาของเขาช่างดูเหมือนคนโรคจิต คิงหนุ่มดึงอมิตาเข้าไปกอดไว้แน่น หญิงสาวรู้สึกหวาดกลัวมาก แต่ก็พยายามข่มใจไว้ คิงอัตโลจุมพิตไปที่หน้าผากของเธอ ก่อนที่จะพูดว่า น้องหญิงพักผ่อนเถอะนะ แต่ถ้ามีอะไรก็เรียกพี่ได้เสมอ พี่อยู่ห้องข้างๆนี้เอง เขาพูดและยิ้มอย่างน่าขนลุกให้กับเธอ ก่อนที่จะเดินจากไปอย่างอาลัยอาวรณ์ อมิตามองคิงอัสโลที่เดินจากไป และทันทีที่ประตูได้ปิดลง อมิตาก็หายใจแรงๆออกมาอย่างโล่งอก เกือบไม่รอดแล้วเรา หญิงสาวคิดในใจ หญิงรับใช้รีบเดินเข้ามาหานายสาว ท่านหญิงโอเคไหมคะ สาวใช้สุดตัวลงนั่งที่พื้นพร้อมเอ่ยถาม ข้าไม่เป็นไร อมิตาตอบกลับและยิ้มบางๆให้กับหญิงรับใช้ สาวใช้มองหน้านายสาว ก่อนที่จะจับไปที่เท้าของท่านหญิงและบีบนวดเบาๆ โดยหวังว่ามันจะช่วยผ่อนคลายความกังวล ให้กับท่านหญิงอมิตาได้บ้าง แม้จะเพียงแค่น้อยนิดก็ตาม อย่า ข้าเจ็บ เสียงร้องโหยหวนของใครคนหนึ่งดังขึ้นมาในตอนดึก อมิตาสะดุ้งตกใจตื่น ส่วนหญิงรับใช้ก็นั่งหน้าแตกตื่นอยู่ที่พื้นเช่นกัน เสียงอะไรนะ อมิตาเอ่ยถาม เสียงน่าจะดังมาจากห้องของท่านคิงอัตโลค่ะ หญิงรับใช้พูดเสียงแผ่วๆ อย่างหวาดกลัว อมิตาลุกขึ้นไปหยิบเสื้อคลุมมาสวม และเดินออกจากห้องนอน หญิงรับใช้รีบเดินตามหลังเจ้านายไป สาวใช้หลบอยู่ด้านหลังของท่านหญิงอมิตา อย่างหวาดกลัว อมิตาเคาะประตูสองครั้ง ก่อนที่จะเปิดเข้าไป เธอถึงกับผงะกับภาพที่เห็นตรงหน้า อมิตาพบผู้หญิงคนหนึ่งเปลือยเปล่า และถูกมัดโยงไว้กลางห้อง ตามร่างกายของหล่อนมีบาดแผลจากการถูกทำร้ายเต็มไปหมด เลือดไหลซิบๆ เปลือกตาบวมปูด อมิตายกมือปิดปากอย่างตกใจกลัว หญิงรับใช้ของเธอทรุดตัวหมอบอยู่ที่พื้นและตัวสั่นเทาอย่างหวาดกลัว น้องหญิงมาหาพี่มีอะไรหรอ คิงอัสโลเอ่ยถาม เขาสวมใส่เพียงกางเกงตัวเดียว ท่อนบนเปลือยเปล่า ผมเผ้ายุ่งเหยิง ในมือของเขาถือมีดเล่มเล็กๆ ที่เปื้อนเลือดอยู่ อมิตามองไปที่มีดเล่มนั้น สายตาของเธอดูหวาดกลัวมาก คิงอัสโลเห็นแบบนั้นก็รีบทิ้งมีดในมือไป หรือพี่ทำเสียงดังรบกวนน้องหรอ คิงอัตโลพูดพร้อมกับเดินเข้ามาหาอมิตา หญิงสาวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ข้าได้ยินเสียงแปลกๆ ก็เลยมาดู ขอโทษที่รบกวนนะคะ อมิตาพูด แล้วก็รีบสะกิดหญิงรับใช้ให้ลุกขึ้น อมิตารีบเดินหนีออกมา สาวใช้ก็เดินตามหลังเจ้านายไปอย่างลนลาน อมิตากลับไปที่ห้องนอนของเธอ และสั่งให้สาวใช้ปิดประตูลงกลอนให้แน่นหนา สองคนนายและบ่าว นั่งตัวสั่นเทาอย่างหวาดกลัว กับเหตุการณ์ที่เพิ่งได้พบเห็น คิงอัตโลหันไปมองผู้หญิงที่ถูกมัดโยงอยู่ เขาหยิบมีดขึ้นมา และเดินไปหาหล่อน อย่าทำข้า หญิงสาวร้องวอนเสียงแผ่วเบาอย่างอ่อนล้า คิงอัตโลเข้ามาถึงตัวหล่อน และฟันมีดลงไป หญิงสาวหลับตาลงอย่างหวาดกลัว แต่เธอก็รู้สึกว่าตัวเองได้ร่วงหล่นสู่พื้นห้อง หล่อนลืมตาขึ้นมาก็เห็นเท้าของคิงหนุ่มยืนอยู่ต่อหน้า ไสหัวไปสิ หมดอารมณ์แล้ววันนี้ คิงอัสโลแผ่เสียงไล่ เขาตัดเชือกที่โยงหล่อนไว้จนขาด และไล่หญิงสาวออกไปอย่างหงุดหงิด เธอค่อยๆคลานออกไปจากห้องอย่างน่าเวทนา เลือดหยดไปตามทางที่เธอผ่าน หลายวันต่อมา คิงอัตโลจะออกเดินทางไปล่าสัตว์ เขาพาอมิตาไปด้วย ขบวนของคิงอัสโลได้ออกเดินทางสู่ป่าลึก คิงอัสโลและเหล่าขุนนาง ได้ออกล่าสัตว์อย่างสนุกสนาน อมิตานั่งมองพวกเขาอย่างเบื่อหน่าย เธอเริ่มคิดที่จะหาหนทางหลบหนี เพราะอมิตานั้น ไม่อาจจะอยู่กับคนวิปริตเช่นนี้ได้ เธอจึงหลอกให้หญิงรับใช้ ไปหยิบผ้าคลุมไหล่ในกระโจมนอนมาให้เธอ หญิงรับใช้เดินออกไปตามคำสั่ง อมิตาอาศัยช่วงจังหวะที่ทุกคนเผลอ วิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว เธอวิ่งหนีออกมาได้สักพักใหญ่ ก็รู้สึกเหนื่อยมาก จึงหยุดพัก แต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงของหญิงรับใช้ ขานเรียกชื่อเธอดังแว่วๆมา ท่านหญิงอมิตา อยู่ไหนคะ เสียงของสาวใช้แว่วมาตามสายลม อมิตาจึงรีบลุกขึ้นวิ่ง และหันไปมองทางด้านหลัง โดยไม่ทันได้ระวังตัว จนพลัดตกจากเนินสูง หญิงสาวกลิ้งไปตามทางที่สูงชัน ร่างของเธอตกมากระทบพื้น อมิตาได้รับบาดเจ็บ และหมดสติไป เอสเทอริส แวมไพร์สุดหล่อ อายุร้อยปี เขาเดินออกมาจากปราสาท เพื่อจะหาของกิน เขาเป็นแวมไพร์ที่รักสันโดษ และไม่เคยดื่มเลือดมนุษย์เลย เขาอยู่ได้ด้วยการดื่มกินเลือดจากสัตว์ วันนี้จะกินอะไรดีนะ ดื่มเลือดจากสิงโตเท่าสักตัวจะดีไหม เขาเดินคิดมาเรื่อยเปื่อย จนมองไปเห็นร่างของใครคนหนึ่ง นอนนิ่งอยู่ไกลๆ เอ๊ะนั่นคนหรือเปล่า เอสเทอริสคิด เขาเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็พบร่างของหญิงสาวที่งดงามมาก แถมยังมีกลิ่นหอมเย้ายวนใจ เอสเทอริสเผลอแยกเขี้ยวออกมา ไม่ได้ไม่ได้ ข้าไม่กินมนุษย์ แวมไพร์หนุ่มสะบัดหัวเรียกสติกลับมา สวยจัง เขาคิดในใจ พร้อมกับมองไปที่ใบหน้าของเธอด้วยแววตาเปล่งประกาย เขาลองเอานิ้วจิ้มไปที่ตัวของหญิงสาว แต่เธอก็ยังคงแน่นิ่งไม่ขยับเขยื้อน เขาลองเอานิ้วอังไปที่จมูกของเธอ ก็ยังหายใจนี่นา แวมไพร์หนุ่มพึมพำ เขาคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะตัดสินใจอุ้มเธอขึ้นมา และพาหญิงสาวกลับไปที่ปราสาทของเขา อมิตาฟื้นขึ้นมา หลังจากที่หมดสติไปสองวัน สิ่งแรกที่เธอเห็นหลังจากลืมตาตื่น คือชายหนุ่มผิวขาวซีด แต่มีริมฝีปากแดงสด และใบหน้าที่หล่อเหลามาก อมิตาตกใจสะดุ้งสุดตัว ท่านเป็นใคร หญิงสาวพูดอย่างตกใจกลัว เขาเป็นคนหรือเปล่านะ ทำไมถึงได้ขาวซีดนัก เธอคิด ข้าคือเอสเทอริส เป็นแวมไพร์เจ้าของปราสาทแห่งนี้ เขาพูดอย่างเปิดเผย แวมไพร์หรอ อมิตาพึมพำ เธอตกใจกลัว และพยายามจะลุกขึ้นเพื่อวิ่งหนี แต่แล้วเธอก็รู้สึกเจ็บปวดขึ้นมา อุ้ยเจ็บ อมิตาร้องลั่น อย่าเพิ่งขยับสิ ขาของเจ้าบวมปูด แต่ข้าทายาให้แล้วนะ เอสเทอริสพูด พร้อมกับชี้ไปที่ขาของเธอ อมิตามองตามนิ้วของเขา ก็พบว่าขาของเธอบวมปูด และเขียวช้ำน่ากลัวมาก ฉันจะกลับไปเดินได้ไหม อมิตาพูดอย่างกังวล ไม่ได้หนักหนาอะไรขนาดนั้นหรอก ทายาของข้าสักสองสามอาทิตย์ก็น่าจะหายแล้ว แวมไพร์หนุ่มบอก ท่านจะกินข้าไหม อมิตาพูดอย่างระแวง ข้าไม่กินมนุษย์หรอก เจ้าไม่ต้องกลัว ข้าดื่มแค่เลือดของสัตว์ป่าเท่านั้น เอสเทอริสรีบพูด จริงนะ ท่านสัญญาได้หรือไม่ ว่าจะไม่กัดคอของข้า อมิตาพูด พร้อมกับจับไปที่คอของตัวเองอย่างหวาดเสียว เอสเทอริสหัวเราะเบาๆ ก่อนที่เขาจะพูดว่า ข้าสัญญา ทั้งสองยิ้มให้กัน อย่างเริ่มรู้สึกเป็นมิตร เวลาผ่านไปสองสัปดาห์ อมิตาอาการดีขึ้นมาก เธอเดินกระเพกกระเพก โดยมีเอสเทอริสคอยประคองอยู่ เจ้าดีขึ้นมากแล้วนี่ เกือบจะหายแล้ว แวมไพร์หนุ่มพูดกับอมิตา หญิงสาวยิ้มให้เอสเทอริส และกล่าวขอบคุณเขา ที่ดูแลเธอเป็นอย่างดี ทั้งสองยิ้มให้กัน ในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ พวกเขาได้ใช้เวลาร่วมกัน เอสเทอริสดูแลเอาใจใส่อมิตาเป็นอย่างมาก ทั้งช่วยทายา ช่วยเธอหัดเดิน และยังทำอาหารอร่อยๆให้เธอทานอยู่เสมอ เขาอบอุ่นและแสนดีมาก จนเธอไม่มีความรู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป ทั้งสองเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน เวลาผ่านไปสามเดือนแล้ว อมิตายังอยู่ที่ปราสาทกับเอสเทอริสอย่างมีความสุข ในขณะที่ทั้งสองกำลังนั่งทานอาหารกลางวัน เจ้ามาจากที่ไหน เจ้าอยากกลับบ้านหรือไม่ เอสเทอริสเอ่ยถามอมิตา ข้าไม่มีที่ให้กลับหรอก อมิตาตอบกลับ ด้วยสีหน้าเศร้าหมอง เอสเทอริสได้ยินแบบนั้น ก็เดินเข้าไปหาเธอ เขาคุกเข่าลงข้างๆอมิตา และจับมือของเธออย่างอ่อนโยน ก่อนจะเอ่ยถามว่า หากข้าจะขอให้เจ้าอยู่กับข้าตลอดไป จะได้หรือไม่ เอสเทอริสพูดจบ ก็หยิบตลับใส่แหวนขึ้นมา เขาเปิดมันออก แหวนเพชรเม็ดใหญ่โตส่องแสงประกายวิบวับจับตา หญิงสาวน้ำตาไหลออกมาอย่างตื้นตัน เธอตอบตกลง และสวมกอดเขา ทั้งสองกอดกันด้วยความรัก เอสเทอริสและอมิตาแต่งงานกัน ในโบสถ์ร้างกลางป่า พวกเขาได้ให้คำมั่นสัญญา ว่าจะรักมั่นคงและซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไป ทั้งสองจุมพิตกัน แต่เวลาแห่งความสุขมักผ่านไปเร็ว คิงอัตโลยังคงตามหาอมิตามาโดยตลอด เขาตามมาจนพบกับปราสาทของเอสเทอริส คิงอัสโลและเหล่าทหารนับร้อย เข้าไปบุกที่ปราสาท และพบอมิตากับเอสเทอริส ที่กำลังนั่งประคองกอดกัน คิงอัสโลโกรธมาก จึงเข้าไปดึงตัวของอมิตา แต่เอสเทอริสก็ไม่ยอมเช่นกัน แวมไพร์หนุ่มดึงแขนของภรรยาไว้ เจ้าเป็นใคร มายุ่งอะไรกับเมียของข้า เอสเทอริสพูดเสียงกร้าวแกร่ง เมียของเจ้างั้นหรือ คิงอัตโลพูด และมองหน้าเอสเทอริสสลับกับหน้าของอมิตาไปมา น้องหญิงสมสู่กับไอ้ตัวประหลาดนี้หรอ คิงอัตโลตะโกนเสียงดังลั่นปราสาท ท่านคิงอัสโล ชายผู้นี้คือเอสเทอริส เขาคือสามีของข้า และจะเป็นชายเพียงคนเดียว ที่ข้าจะรักตลอดไปจนวันตาย ท่านกลับไปเสียเถอะ อมิตาพูดอย่างเด็ดเดี่ยว รักมันงั้นหรอ แล้วข้าล่ะ คิงอัสโลแผดเสียงอย่างโมโหสุดขีด ข้าไม่เคยรักท่าน หญิงสาวพูด และมองตาคิงอัสโลอย่างไม่หวาดกลัว ไม่ ไม่ คิงอัสโลตะโกนออกมาเหมือนคนบ้า คิงหนุ่มควักดาบออกมา และวิ่งเข้าใส่เอสเทอริส ตายซะเถอะมึง คิงอัตโลตะโกน เอสเทอริสก็หลบได้อย่างว่องไว และต่อสู้กลับ แวมไพร์หนุ่มอาศัยการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว เข้าไปประชิดตัวและชิงดาบของคิงอัสโลมาได้ เอสเทอริสเตะเข้าไปที่กลางหลังของคิงหนุ่ม จนคิงอัสโลเสียหลัก และล้มลงไปถูกเหล็กแหลมทิ่มที่ดวงตา คิงชั่วหันหน้ามา เลือดอาบนองใบหน้าของมัน คิงอัสโลเอามือกุมไปที่ดวงตาอย่างเจ็บปวด ตาของข้า มันตะโกนอย่างสิ้นสติ ฆ่ามันให้ได้ คิงคลั่งสั่งทหารอย่างดุดัน เหล่าทหารวิ่งกูเข้าไปเพื่อหวังสังหารเอสเทอริส แวมไพร์หนุ่มก็ต่อสู้และหลบได้อย่างว่องไว แต่เพราะทหารมีจำนวนมากมายนัก เอสเทอริสจึงไม่สามารถป้องกันตัวได้ครบทุกด้าน นายพลโฉดหยิบธนูขึ้นมาและเล็งไปที่เอสเทอริส อมิตาเห็นแบบนั้น ก็กระโดดเข้าขวาง จนตัวเธอเองถูกยิงเข้าอย่างจัง หญิงสาวล้มลง เอสเทอริสหันไปเห็น ก็ร้องลั่นอย่างตกใจ เขาเข้าไปอุ้มร่างของเมียรัก และกระโจนหนีทะลุหน้าต่างไป เอสเทอริสนำร่างที่ชุ่มไปด้วยเลือดของอมิตา มาที่โบสถ์ร้าง เขาวางเธอลงอย่างแผ่วเบา เจ้าต้องอยู่กับข้านะอมิตา เอสเทอริสร้องไห้ออกมา หญิงสาวยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาให้สามี ท่านพี่ ช่วยกัดข้าที อมิตาพูดเสียงแผ่วเบา อย่างใกล้จะหมดแรงแล้ว อะไรนะ เอสเทอริสถามอย่างไม่แน่ใจ ช่วยเปลี่ยนข้าให้เป็นเหมือนท่าน อมิตาพูด ก่อนที่มือของเธอจะตกลงข้างตัว เอสเทอริส สับสน แต่เขาก็ไม่มีเวลาให้ตัดสินใจมากนัก แวมไพร์หนุ่มแยกเขี้ยวออกมา ดวงตาแปรเปลี่ยนเป็นสีแดง เขากัดไปที่คอของเมียรัก เอสเทอริสถอนเขี้ยวออกจากร่างของภรรยา เขามองดูเธอด้วยสายตากังวล อมิตายังคงนอนแน่นิ่ง เอสเทอริสก้มหน้าร้องไห้ แต่แล้วจู่ๆ อมิตาก็ลืมตาขึ้นมา ดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดง หญิงสาวแยกเขี้ยวออกมา ข้าขอโทษที่ต้องเปลี่ยนเจ้าให้เป็นเหมือนข้า เอสเทอริสพูดกับอมิตา มันคือความต้องการของข้าท่านพี่ หญิงสาวตอบกลับ และเข้าไปสวมกอดสามีของเธอ สองสามีภรรยากอดกันอย่างหวงแหน คิงอัตโลยืนอยู่ท่ามกลางเหล่าทหารนับพัน มันปิดตาข้างหนึ่งด้วยผ้าสีดำ คิงชั่วตาบอดเพราะการต่อสู้กับเอสเทอริสในวันนั้น มันยังตามล่าหาเอสเทอริสและอมิตา อย่างไม่หยุดหย่อน แต่ก็ไม่พบ ด้วยความแค้นที่สุมอยู่ในอก คิงอัสโลจึงเดินทัพไปที่ปราสาทของลอร์ดเรเดน ท่านพ่อของอมิตา หวังจะสังหารลอร์ดเฒ่า เพื่อเป็นการแก้แค้นอมิตาอีกทางหนึ่ง คิงชั่วบุกเข้าไปยึดปราสาท และถือดาบเข้าไปหวังจะสังหารลอร์ดเรเดน มันเงื้อดาบขึ้นไป และกำลังจะฟันลงมา แต่กลับมีมือของใครคนหนึ่ง มาจับที่มือของคิงอัสโลไว้ คนคนนั้นก็คือ อมิตานั่นเอง ยอมเปิดเผยตัวแล้วหรอนางแพทย์สยา แกกลายเป็นตัวประหลาดไปแล้วสินะ คิงอัสโลแผดเสียงใส่ ใช่ วันนี้ข้าจะมาจบทุกอย่างกับเจ้าเอง อมิตาพูดอย่างเด็ดเดี่ยว ดี งั้นข้าจะฆ่าเจ้าก่อน แล้วค่อยส่งพ่อโง่โง่ กับผัวตัวประหลาดของเจ้าตามไป คิงชั่วประกาศกร้าว มันยกดาบขึ้นจะฟันหญิงสาว แต่อมิตากลับหายวับไป คิงอัสโลตกใจและงุนงง อมิตาโผล่มาต่อหน้าคิงชั่ว และใช้มือของเธอ แทงทะลุหน้าอกของคิงอัสโล คิงชั่วทรุดตัวลงนั่งที่พื้น อมิตาถือหัวใจของมันอยู่ในมือ เธอค่อยๆย่อตัวลงนั่งเผชิญหน้ากับคิงชั่ว จบซักทีนะ แผ่นดินจะได้สูงขึ้นหน่อย อมิตาพูด เธอมองหน้ามันอย่างสมเพชเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะลุกขึ้นยืน และโยนหัวใจของมันลงที่พื้น คิงชั่วล้มลงสู่พื้น และสิ้นใจตาย อมิตาเข้าไปประคองท่านพ่อ ให้ไปนั่งที่เก้าอี้ หญิงสาวทรุดตัวนั่งลงคุกเข่าข้างๆบิดา และสวมกอดท่านอย่างคิดถึงสุดหัวใจ ลูกรักของพ่อ ท่านหลอดพูดทั้งน้ำตา ท่านพ่อคะข้าคิดถึงท่านเหลือเกิน อมิตากอดพ่อไว้แน่นและร้องไห้โฮออกมา พ่อก็คิดถึงเจ้ามากลูกรัก ท่านพ่อตอบกลับ สองพ่อลูกกอดกันกลม อมิตากราบลาท่านพ่อ เพื่อไปใช้ชีวิตกับสามีในป่าลึก เพราะเธอนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว จึงไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับผู้คนได้ ท่านพ่อก็เข้าใจ และกล่าวอวยพรให้เธอมีความสุข และท่านยังขอให้อมิตามาเยี่ยมเยียนบ้างเป็นครั้งคราว เธอก็รับปากบิดา หญิงสาวกอดลาท่านพ่อที่หน้าประตู ก่อนที่จะกระโจนหายไปอย่างรวดเร็ว อมิตาและเอสเทริส ยืนชมจันทร์อยู่ที่ระเบียง บนปราสาทกลางป่าลึก ทั้งสอง สวมกอด และจุมพิตกัน ภายใต้แสงจันทร์สาดส่อง